ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านเลยนะครับ ในวันนี้ผมก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศของวันที่ ห้า เดือนสี่กันนะครับ ในวันนี้จะมีสภาพอากาศอะไรเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันเลยนะครับผม ในวันนี้ก็จะเป็นสภาพอากาศหมอกทึบทั้งสองช่วงเวลานะครับ ช่วงแรกจะเป็น สิบสามนาฬิกายี่สิบสอง ถึง สิบสี่นาฬิกายี่สิบสอง ช่วงต่อไปก็จะเป็น สิบเก้านาฬิกาศูนย์สาม ถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาศูนย์สาม เราเข้ามาดูในเขตจับกันเลยครับ ก็มาดูในเขตจับระดับต่ำเหมือนเดิมนะครับ เราลงมาที่สภาพอากาศหมอกทึบเลย โปเกมอนก็จะมีตามที่เห็นนะครับ เราย้ายมาดูในเขตจับระดับสูงเลย มาที่สภาพอากาศหมอกทึบนะครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย ก็สำหรับในวันนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับผม แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับในวันนี้ บ๊ายบาย